แต่งแบบนี้มีที่นี่ที่เดียวครับ ตัวฝากระโปรงอ่ะมีน้ำหนักหน้าตาเครื่องยนต์เป็น
หมด
สองจุดศูนย์ ครับเวลาเร่งเครื่องแอร์ถึงจะเย็นนะ
ตัว
แต่ตัวนี้ไม่แล้วครับของเหลวจะอยู่ด้านซ้ายทั้งหมด
ตัว นี่เป็น
แล้วก็ไฟคู่หน้าแล้วก็คู่หลังเนี่ยต้องเบิกเข้ามานะครับเดี๋ยวขอดูไซส์ยางก่อน
เดี๋ยว
สามสิบห้าคูณสิบสองจุดห้า ครับ ตัวนี้จะลดแรงของฝาท้ายทำให้มีแอร์ออนหลังให้ด้วย
นะครับ
แล้วก็สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่กับฟอร์ดหมูอ้วนโปรแรงป้ายแดงนะครับ วันนี้พี่ๆทุกท่านอยู่กับเซลฟอร์ดที่มียอดขายเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยครับ โชว์รูมนี้โชว์รูมฟอร์ด เกษตร-นวมินทร์ครับ แล้วก็ช่องนี้ช่องฟอร์ดหมูอ้วนนั่นเองนะ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูเป็นรถสไตล์อเมริกา แต่งแบบ เขาเรียกว่ายกจากจากนู่นมาใส่ที่บ้านเราเลยนะครับ คันนี้แต่งแบบนี้มีที่นี่ที่เดียวครับ โชว์รูมฟอร์ด เกษตร-นวมินทร์ แล้วก็เพจนี้ครับ ช่องนี้ช่องฟอร์ดหมูอ้วนนั่นเอง นี่หน้าตาตัวรถ แต่งออกมาเป็นแบบนี้ฮะ นี่คือสไตล์อเมริกาเลยเป็น Raptor F หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม ครับ คันนี้เป็นสีดำตัวเดิมเป็นรุ่นสปอร์ตฮะ เป็นสปอร์ตขับ สี่ เกียร์ออโต้ ราคาตัวรถเนี่ย หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ และไปแปลงโฉมมาแบบนี้ เดี๋ยวหมูอ้วนพามาดูทีละจุดเลยว่า คันนี้ใส่อะไรเข้าไปบ้าง มาเริ่มกันที่ด้านหน้าครับ บอดี้ด้านหน้าไม่เหมือนเดิมเลย แปลงเหลือแค่ต้องบอกว่าเหลือแค่ประตูนะครับ เหลือแค่ประตูที่มาเป็นแบบเดิม ฝากระโปรง สกู๊ป กระจัง ไฟหน้า ชายกันชน เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลย เดี๋ยวหมูอ้วนเปิดเครื่องยนต์ให้ดู แต่ แต่ต้องบอกว่าไม่แนะนำนะฮะ ไม่แนะนำให้พี่ๆหลายๆคนมาเปิดเล่นนะ เพราะต้องบอกว่าพอแปลงมาแล้วอ่ะ ตัวฝากระโปรงอ่ะมีน้ำหนักนะ แล้วมันต้องเอื้อมมือเข้าไปลึก ลึกกว่าเดิมเยอะนะฮะ เนี่ย อึ๊บ หน้าตาตัวรถเครื่องยนต์ทุกอย่างเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ ทำใหม่หมด หน้าตาเครื่องยนต์เป็น สองจุดศูนย์ ครับ ตัวนี้เป็นขับ สี่ ราคาอยู่ที่ล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง แล้วก็ไปแปลงบอดี้แทบจะได้รถใหม่มาเลย ต้องบอกว่าได้รถใหม่มาเลยแหละนะ นี่คือหน้าตาของเครื่องยนต์ครับ มี ด้านขวาเป็นของแห้ง ด้านซ้ายเป็นของเหลว ด้านขวาก็จะมีกล่องฟิวส์ แบต เอ จี เอ็ม แล้วก็ตัวแบตเนี่ยเป็นแบตแบบเจลฮะ เวลารถเอียงเข้าสถาน อ่า เข้าเส้นทางออฟโรดเนี่ย มันจะมีกำมะหยี่ตัวนี้กัน กัน กันน้ำซึมออกมาด้วยนะครับ เวลารถเอียงอะไรเงี้ย น้ำก็จะไม่ซึมเพราะมันเป็นเจลนั่นเอง ในส่วนของไดสตาร์ทขยายขึ้นมาเป็น สองร้อยห้าสิบ ครับ จากเดิมแล้วตัวเครื่องเนี่ย วางกระเถิบเข้าไปนะ วางกระเถิบเข้าไปเว้นด้านหน้าทำให้ตัวเขาเรียกว่าแอร์กับเครื่องยนต์เนี่ยเขาไม่กินกำลังกันนะครับ ปกติเนี่ยมันจะต้องกินกำลังกันแล้วว่าเฮ้ยมันเวลาเร่งเครื่องแอร์ถึงจะเย็นนะ แต่ตัวนี้ไม่แล้วครับ ตัวนี้ควบคุมด้วยดีเลย์นั่นเองของตัว Next Generation นะ ตัวนี้แอร์หนาวมากบอกเลยนะครับ ในส่วนของด้านนี้อ่ะมาดูในส่วนของด้านของเปียกบ้างนะ ของเปียกคนฟังดูไม่ดีเป็นของเหลวแล้วกันนะครับ ก็จะมีน้ำน้ำหล่อเย็นน้ำเช็ดกระจก น้ำมันเบรก น้ำมัน อันนี้ตัวจะเป็นหม้อลมเบรกนะครับ จะอยู่ด้านด้านนี้ ของเหลวจะอยู่ด้านซ้ายทั้งหมด แล้วก็ช่องดูดอากาศ นี่ขยายความกว้างออกมา คือแม่ง คือมันกว้างมากๆนะ คือมันกว้างมากๆ แล้วตัวฝากระโปรงเนี่ยไม่แนะนำให้มาเปิดเล่นกันนะ ทางที่ดีอย่าเปิดเล่นกันดีกว่า เพราะว่า ตัวฝากระโปรงเนี่ย น้ำหนักนี่คือแบบ หนักเกินนะ มีช่องดูดอากาศนะครับ สกู๊ปแล้วก็ส่วนส่วนของกระจังเนี่ย เป็นกระจังหน้าที่ เขาเรียกว่าตรงสเปคเลย ตรงรุ่นมาเลยนะฮะ นี่เป็น FORD แบบใหญ่ขนาดนี้ แล้วก็มีไฟ daylight สีส้มตัวนี้ เดี๋ยวถ่ายให้ดูตอนท้ายคลิปนั่นเอง ด้านล่างครับ เป็นกันชน เป็นชายกันชนตัวใหม่นะ แล้วก็มีไฟ fog lamp นี่สี่ดวง ด้านซ้ายด้านขวามาครบๆแบบนี้ สว่างหูตาแตกกันเลยนะครับ ในส่วนของไฟหน้าเนี่ย ไฟหน้าเราเป็นไฟหน้าวีแลนฮะ ไฟหน้าวีแลนตัวนี้เป็นไฟคู่หน้าแล้วก็คู่หลังเนี่ยต้องเบิกเข้ามานะครับ มีไฟขนาดใหญ่ มีเลนส์โปรเจคเตอร์ ให้ความสว่างเป็นสี่หลอดแบบนี้ แล้วดูเป็นไง สเต็ปไฟวิ่งสวยงาม มีไฟเลี้ยว ถัดมาตัวคิ้วล้อเนี่ยจะมีไฟเลี้ยวให้ด้วยนี่ เป็นไฟหรี่แบบนี้ครับ คิ้วล้อสวยงามสีดำด้าน แก้มข้าง ฝากระโปรง ทุกอย่างทำขึ้นใหม่ มีช่องระบายลมอยู่ที่ด้านข้างด้วย ในส่วนของล้อแม็กครับ ล้อแม็กเนี่ยเป็นล้อ Big A Vampire ครับ ตัวนี้เป็นสีดำขลิบเงินฮะ แล้วรัดยางตัวนี้จะเป็นยาง เดี๋ยวขอดูไซส์ยางก่อน สามสิบห้าคูณสิบสองจุดห้า ครับ หน้ายางก็คือ สามสิบห้า จากด้านบนลงข้างล่างฮะ สิบสองจุดห้า ก็คือความหน้ากว้างที่สัมผัสพื้นนั่นเองนะ ปีกนก สอง ชั้นครับ แล้วก็ลูกหมากกันโคลงมาครบๆนะ มาครบๆแบบนี้เลยนะ ในส่วนของด้านข้างของรุ่นสปอร์ตบ้างกระจกนะ มีไฟ daylight มีไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี อยู่ด้านข้างที่มุมกระจกครับ แล้วก็ในส่วนของตัวสีกระจกมองข้างเนี่ยจะเป็นสีเทากาไฟครับ นี่คือเอกลักษณ์ของรุ่นสปอร์ตนั่นเอง มือเปิดก็เป็นสีเทากาไฟนะ แล้วเวลาเราสอดมือเนี่ยกุญแจเป็น keyless ครับ เราแตะเพื่อล็อกแบบนี้นะ แล้วก็สอดเพื่อเปิด ช่วยให้พี่ๆเวลาขนของมานะครับ ขนของมาแล้วเวลาจะเปิดรถเนี่ย ไม่ต้องมาหากุญแจหยิบเปิดกดเปิดอยู่ เราสอดมือแล้วก็ดึงได้เลยนะฮะบันไดด้านข้างเป็นบันไดเดิมคู่โรงงานครับ ตัวนี้เคลือบสาร Heavy Tech เคลือบสาร Heavy Tech ทำไมถึงต้องเคลือบ เพราะว่ามันจะกันลื่น สารตัวนี้จะกันลื่นนะครับ แล้วก็จะมีร่องเอาไว้รีดน้ำรีดโคลนออกมาให้พี่ๆขึ้นลงหายห่วงเลยนะ มาด้านหลังครับ ด้านหลังตัวฝาท้ายอ่าฝาน้ำมันก็เป็นแบบ one touch แล้วนะก็คือกดเพื่อเปิดนั่นเองนะ กดแล้วมันก็จะเด้งออกมาแบบนี้ครับ แล้วก็พี่ๆก็เปิดได้เลย แต่ แต่ถ้าพี่ๆกดล็อกรถนะฮะ กดล็อกรถแล้วนะกดล็อกรถปุ๊บ มันจะไม่ออกแล้วนะ นี่คือ ระบบที่ทาง Ford ให้มาครับ ถ้าล็อกรถจะกดไม่ออกนะครับ ต้องปลดล็อกแล้วก็กดนี่มันถึงจะเด้งออกมาแบบนี้ สติกเกอร์คำว่า Raptor ครับ เพราะว่าคันนี้คือ Raptor เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ ของตัวปี สองพันยี่สิบสาม ครับ ด้านล่างของด้านหลังนะ โช้คจะอยู่นอกแชสซีครับ อ้าวชี้มั่วตัวเลยนี่ โช้คจะอยู่นอกแชสซีแบบนี้ฮะ โช้คจะอยู่นอกแชสซีช่วยอะไร ในเมื่อศูนย์กลางของตัวรถอยู่แบบนี้นะครับ แล้วตัวโช้คอ่ะอ้าขานะครับ เวลารถมันเอนอ่ะ balance มันจะดีขึ้นพี่ๆครับ balance มันจะช่วยให้ตัวรถเนี่ยไม่เอนไม่มึนไม่ไม่ไม่เกิดอาการคลื่นไส้หรืออ้วกนั่นเองนะ นี่คือโช้คอยู่นอกแชสซี มีเจ้านี้เจ้าเดียวก็คือ Ford Next Generation ครับ ด้านหลังไฟท้ายเป็นแบบนี้ เป็นรมดำแล้วก็เป็น แอล อี ดี นี่คือเบิกมานะครับ นี่คือฝาท้ายไฟท้ายที่เบิกมาพร้อมกับไฟหน้า แล้วแก้มด้านหลังเนี่ยฮะขยายความกว้างออกจากเดิมนี่คือคิ้วเดิมเขา แล้วดูความกว้างออกมาประมาณ สี่ถึงห้า นิ้วเลย กว้างมากๆนะครับ ในส่วนของฝาท้ายเป็น Ford ที่ทำปกติพี่ๆจะเห็นเป็น Ford แล้วก็เว้นโลโก้ใช่ไหม อันนี้ built in เปลี่ยนใหม่หมดเลยทำเป็น Ford เลย แล้วก็กล้องถอยจะอยู่ตรงนี้นะครับ เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ นี่ ปี สองพันยี่สิบสาม ครับ นี่คือหน้าตาของ Body Kit นั่นเองนะ ด้านหลังของตัวสปอร์ตนะ แล้วฝาท้ายถามว่า เฮ้ย มันหนักขึ้นไหม มันไม่หนักขึ้นครับ เพราะอะไร เพราะว่าในส่วนของรุ่นสปอร์ตเนี่ย เรามีตัวนี้ครับ นี่ Easy Lift นะ ตัวนี้จะลดแรงของฝาท้ายทำให้ฝาท้ายมีน้ำหนักเบานะ พี่ๆผู้หญิง พี่ๆผู้ชายยกสบายเลยนะครับ น้ำหนักเบาเบามากนะ เบสเซนผมว่าอยู่ประมาณไม่เกิน สอง กิโลนะครับ มาดูภายในกันนิดนึงในส่วนของตัวสปอร์ตเนี่ยด้านหลังก่อน สอดนี่สอดเพื่อเปิดเรียบร้อยนะด้านหลังของตัวสปอร์ตจะเป็นเบาะหนังนะครับ มีแอร์ออนหลังให้ด้วย แล้วก็มี power outlet เอาไว้ชาร์จไฟชาร์จมือถือชาร์จมือถืออ่าเขาเรียกอะไรนะ ชาร์จแบตแท็บเล็ตนะด้านหลังเป็นเบาะหนังนะครับ ให้กันมา สาม ตอนนั่งกันสบายๆเลย ในส่วนของแถวหน้ากันบ้างมา ด้านหน้าครับนี่มาเดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นก่อนนะ คือความสูงอ่ะสูงขึ้นแน่นอนเพราะยางเขาเป็น สามสิบห้า นะครับ ยางเขาเป็น สามสิบห้าก้าวขึ้นก็ถ้าไซส์หมูอ้วนเนี่ยลำบากนิดนึงนะ แต่ก็ไม่ได้ขึ้นยากครับฟึบอ่าพอขึ้นมาแล้วนะครับ ความเป็นเอกลักษณ์ของสปอร์ตคือทุกอย่างจะเป็น manual ฮะ นี่ปรับลงได้นะ ปรับลงก็ต้องโยกนะฮะ แล้วก็ตัวนี้จะไม่ได้เป็นเบาะไฟฟ้า เราต้องเป็นเบาะดึงนะครับ จะมีสลักดึงเดินหน้าถอยหลังอยู่ ที่ใต้ใต้ขาเรานะครับ แต่พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าครับ น้ำหนักเบานะ หมุนง่าย นี่เดี๋ยวผมเหยียบเบรกนะครับ แล้วก็กด push start นี่ฮะ แล้วพวงมาลัยเนี่ยล้อสามห้านะ ดูพวงมาลัยดิ หมุนโคตรง่ายนะครับ หมุนโคตรง่าย แล้วก็น้ำหนักเนี่ยเบามากนะครับ พี่ๆผู้หญิงพี่ๆผู้ชายขับสบายเลย ไม่ต้องกังวลเลยว่าจะเมื่อยจะปวดแขนจะเหนื่อยจะล้านะครับ เพราะว่าพวงมาลัยเนี่ยพอมีน้ำหนักเบาเนี่ยเราก็ขับสบายๆเลย ไฟเลี้ยวอยู่ด้านขวาครับ ที่ปัดน้ำฝนเป็นออโต้แล้ว ในส่วนของระบบไฟหน้านะครับ ไฟหน้าเป็นออโต้ฮะ นี่สัญลักษณ์เขานะครับ แล้วตัวนี้คือไฟตัดหมอก พี่ๆก็สามารถกดเปิดปิดได้เองนะครับ แต่ไฟหน้าไม่ต้องไปเปิดเขา เขาติดออโต้ให้อยู่แล้ว ปรับสูงต่ำของไฟก็มีนะ หน้าจอแอร์มา เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูในส่วนของตัว ด้านในนะครับอ่าเข้ามาถึงในส่วนของด้านในครับ นี่คือหน้าจอเรือนไมล์เป็นหน้าจอขนาด แปด นิ้วครับ เป็น แอล อี ดี ดิจิตอลแบบนี้เลย ให้ความชัดเจนแล้วก็เวลากลางคืนเราก็มองได้ชัดเลย ไม่ใช่เป็นเรือนไมล์เป็นเข็มไมล์แบบเมื่อก่อนแล้ว นี่คมชัดนะครับ สามารถปรับโหมดได้หมดนะฮะนี่จะโหมดออฟโรดก็จะเห็นพอโหมดออฟโรดเราก็จะเห็นวงเลี้ยวของล้อด้วยที่เขาขยับเห็นไหมฮะนี่นะฮะในส่วนของตัวพวงมาลัยมี cruise control มี limit นะครับล็อกความเร็วนั่นเองเพิ่มเสียงเบาเสียงคำสั่งเสียง แล้วก็รับสายนะเปลี่ยนเพลงเดินหน้าถอยหลังมีมาให้ครบเป็นพวงมาลัย multifunction ครับหน้าจอเป็นหน้าจอขนาด สิบ นิ้วครับหน้าจอตัวนี้เป็นหน้าจอ touch screen ด้วยนะเราแตะได้เลยนะสถานะออฟโรดตั้งค่าต่างๆนะครับเราสามารถใช้นิ้วเนี่ย touch screen ได้หมดเลยนะควบคุมง่ายๆนั่นเองนะต่อมานี่มีวิทยุโทรศัพท์นะครับแล้วก็ media นะก็คือบลูทูธนั่นเอง Apple CarPlay Android Auto นะครับคู่มือการใช้รถนะครับเราไม่ได้ให้เป็น book เล่มหนาๆแล้วนะเราให้เป็นดิจิตอลแบบนี้แล้วนะครับพี่ๆก็สามารถเปิดอ่านได้เองบนรถเลยนะเวลานั่งรอ แม่บ้านซื้อกับข้าวหรือไปรอรับลูกๆหลานๆนะมีเกมให้เล่นด้วยนะครับในเกม มีในส่วนของตัวนี่ นะ เขียนเป็นสีนะครับเขียนเป็นสีได้เลยนะนี่เราจะจดอะไรก็ได้นะครับแล้วก็เราจะ ต้องการเครื่องคิดเลขนี่เราก็กดเครื่องคิดเลขออกมาเนี่ยเราก็สามารถกด กดเลขคิดได้เลยเดี๋ยวรอเขาโหลดนิดหนึ่งนะครับนี่ปั๊บปั๊บปึ๊บปั๊บนี่เราก็กดเลขบวกลบคูณหารของพี่ เนี่ยสบายๆเลยนะฮะด้านล่างแอร์เป็นดิจิตอลครับแอร์เป็นระบบสัมผัสแบบนี้ฮะแล้วก็เราแตะ เปิดขึ้นมานะครับแยก dual zone ได้ด้วยนะครับก็คืออุณหภูมิแยกซ้ายขวาได้เลยไม่ต้องมาคอยคุมอุณหภูมิด้านใดด้านหนึ่งนะครับเราจะเอาด้านซ้ายหนาวด้านขวาร้อนปรับได้เลยนะฮะต่อมา Wireless Charger ครับก็คือการชาร์จแบบไร้สายนั่นเองแล้วก็มีช่องเสียบสาย Type C ยู เอส บี A มาให้เผื่อพี่ๆจะชาร์จพร้อมกันเนี่ยสามเครื่องชาร์จไปเลยนะฮะชาร์จได้เลยสบายๆแล้วก็ในส่วนของ ตัว Drive Mode นะครับเราสามารถเปลี่ยนได้เลยโดยการหมุนนะฮะเนี่ยเราหมุนแบบนี้นะครับ เราหมุนเนี่ยเราจะได้ถึงหกโหมดการขับขี่เลยนะฮะนี่นะครับเราแค่หมุนนะพอหมุนไปส่วนโหมดออฟโรดปุ๊บเขาปรับเป็นสี่คูณสี่ให้พี่ๆเองเลยนะพี่ๆไม่ต้องกังวลว่าต้องมาคอยปรับคอยเปลี่ยนเฮ้ยมันถึงต้องออฟโรดหรือยังไม่ต้องแล้วนะนี่คือระบบรถ next generation ครับเรากลับมาในส่วนของตัวนี้เราหมดเราหมุนกลับมาเป็น เราหมุนกลับมาเป็น normal ก่อนอ่ะพอ normal แล้วเสร็จปุ๊บรอสักแป๊บหนึ่งเห็นไหมเขาจะดีดกลับมาเป็น สอง เอช ให้เลยเกียร์ออโต้ two tone แบบนี้ครับนี่หัวเกียร์แล้วก็มีโหมดออฟโรดตัวนี้ให้ด้วยนะครับเรากดตึ๊บเขาก็จะขึ้นที่หน้าจอแบบนี้ นะฮะขึ้นเลยแล้วมีระบบ diff lock ให้ด้วยนะครับเราแตะหน้าจอปุ๊บเขาล็อกเลยเห็นไหมฮะขึ้นเป็นสีส้มแบบนี้ดูดิโคตรง่ายนะครับนี่คือรถ next generation จริงๆครับใหม่ที่สุดนะ คอนโซลสีดำครับ แล้วก็หลังคาก็จะเป็นโทนสีเทานะ ตัดกันสีเทาตัดสีดำภายในเป็นเบาะหนังครับ รุ่นสปอร์ตสวยๆแบบนี้ คือครบครันจริงๆนะ บอกเลยสำหรับเจ้า Ford Next Generation โอ้ยสไลด์ลงมาเลยนะ ถึงกับต้องสไลด์ลงมาเลยนะครับ มา แล้วก็ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ ต้องบอกเลยว่าทรงนี้สามารถแต่งได้ทุกรุ่นครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ็กซ์ แอล ที Sport Wildtrak หรือ Raptor นะครับ เอามาแปลงเป็น เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัว สองพันยี่สิบสาม ได้เลย ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง สอง สี่ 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 ห้า เก้า นะฮะหมูอ้วนมีบริการไปเซ็นไฟแนนซ์ได้ถึงหน้าบ้านเลยครับ แล้วก็ส่งมอบรถสวยๆแบบนี้ด้วยตัวหมูอ้วนเองถึงหน้าบ้านพี่ๆนะครับ แล้วอย่าลืมถ้าอยากได้ฟอร์ดต้องโทรหาหมูอ้วนครับ และเจอกันวันส่งมอบครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายปุ้น